안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BLACKPINK กันนะครับในตอนนี้ BLACKPINK นั้นเนี่ยมีเรื่องราวข่าวดีออกมาให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็และก็ได้ร่วมภูมิใจไปอีกหนึ่งเรื่องแล้วนะครับในตอนนี้นะครับ BLACKPINK ของเรานั้นถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในบุคคลนะครับที่หล่อหลอมอุตสาหกรรมแฟชั่นระดับโลกกันเลยทีเดียว แค่ชื่อหัวข้อเรื่องเนี่ยก็ปังมากๆแล้วนะครับ อุตสาหกรรมแฟชั่นนะครับและไม่ใช่แฟชั่นธรรมดา เป็นอุตสาหกรรมแฟชั่นระดับโลกเลยนะครับ Biggest of the world มากๆ ซึ่งการถูกเลือกนี้ของสาวๆ BLACKPINK นะครับเป็นการคัดสรรแล้วก็ถูกเลือกโดยบรรณาธิการของ The Business of Fashion นะครับการคัดเลือกนี้ก็ได้อ้างอิงจากการเสนอชื่อแล้วก็ข่าวต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ keyword ที่ใช้ในการค้นหาหรือว่าการคัดเลือกครั้งนี้ก็มาจากสี่สาว BLACKPINK เลย ก็มาจาก สี่ คน สี่ สาวในวงการ k-pop นะครับ ซึ่ง สี่ สาว BLACKPINK เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น global brand ambassador ให้กับแบรนด์ชื่อดังระดับโลกเลย ทั้ง สี่ คนนั้นเนี่ยก็มี สี่ แบรนด์นะครับที่เป็น global brand ambassador ให้อยู่ในตอนนี้นะครับ แต่ละแบรนด์นั้นเนี่ยก็จุกๆ ปังๆ ระดับโลกทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น Celine Dior Chanel Yves Saint Laurent นะครับทั้ง สี่ สาว สี่ แบรนด์นี้เนี่ยบอกเลยเลยว่าปังมากๆจริงๆ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกหลากหลายแบรนด์เลยนะครับที่สาวๆเนี่ยได้ทำงานร่วมกันและแต่ละอย่างแต่ละงานแต่ละแบบนั้นเนี่ยก็ปังมากๆเลย ในวงการแฟชั่นนั้นเนี่ย BLACKPINK ของเรานั้น run มาทุกคนแล้วนะครับทั้ง สี่ คนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าในตอนนี้ทั้งวงการแฟชั่นเนี่ยมีแต่คนรู้จักและก็อยากร่วมงานด้วยจริงๆ ไม่แปลกเลยนะครับที่สาวๆ BLACKPINK ทั้ง สี่ คนจะถูกรับเลือกนะครับให้เป็นบุคคลที่หล่อหลอมอุตสาหกรรมแฟชั่นระดับโลกนะครับต้องบอกเลยนะครับว่า BLACKPINK นั้นเนี่ยปังทั้งงานเพลง ปังทั้งงานถ่ายแบบปังทั้งงานแฟชั่น และงานอื่นๆอีกมากมายเลย มีแต่คนอยากร่วมงานกับ BLACKPINK นะครับและไม่ได้มีเพียงแค่ในวงการเพลง หรือว่าวงการแฟชั่นเท่านั้น วงการอื่นๆเองไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ละครภาพยนตร์ต่างๆ แล้วก็อีกมากมายเลยนะครับก็อยากร่วมงานกับ BLACKPINK เช่นเดียวกัน หลังจากนี้ไปเนี่ยงานจะต้องเข้ารัวๆแน่นอน ยังไงก็มารอติดตามส่งกำลังใจให้กับ BLACKPINK กัน แต่ว่าในตอนนี้ในฐานะของแฟชั่นนะครับในวงการแฟชั่นนั้น BLACKPINK เนี่ยถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในบุคคลที่หล่อหลอมอุตสาหกรรมแฟชั่นระดับโลกกันเลย ปังมากๆนะครับ วงแม่ค้าวงแฟชั่นของเราเนี่ยเขาปังมากๆเลยในทางนี้ใน way นี้เนี่ยยืนหนึ่งอีกหนึ่งวงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ BLACKPINK ให้ทุกคนได้รับทราบได้ติดตามกัน ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยหรือว่าใครอยากชื่นชมสาวๆ BLACKPINK ในฐานะของนางแบบหรือว่าในฐานะของคนที่อยู่ในวงการแฟชั่นเนี่ยมาคอมเมนต์ชื่นชมกันได้เต็มที่เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ